แล้ว มาแล้วแบบนี้มาแล้ว
Let's sing faster. Let's sing even faster.
โอ๊ย ไอ้
พี่
เมย์ช่วยหน่อย
Let's sing even faster.
น้องพี่
น้องพีทับพ่อไม่ได้ลูกออกไป
น้องพี่ลุกก่อนลูก
พ่อเจ็บขาอยู่ลูก
พ่อโดนอะไร
ก็โดนหนูกระแทกกันแหละชอบกระโดดใส่พ่อ
That's too
ให้
Let's slow down.
อ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะ อ่ะโชว์ของลูกสาวดีกว่า <laughs> อืม อ่ะโอเค
น้องพี่ไปแต่งตัวก่อน
น้องเพียงแต่งตัวไม่พออีกเหรอลูก
เอาอะไรพี่ที
เอา robot
เอาบัตรไหนมาดูดิ
robot ที่ที่เราเนี่ย
อันไหน
เมื่อกี้เห็น
นี่เหรอ
เดี๋ยว Wheel on the bus ดีกว่าเดี๋ยว Wheel on the bus
ใช่ อันนี้อะ
ไอวาไอวามาหาพ่อไหมไอวามานี่มามานี่มานี่
อันนี้อะ
มันเท่จริงๆมันครบเซตจริงๆมันทำได้ลูก
ทำไมมันทำไม่ได้
หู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 แว่นมันไปนี่เฉยๆโอเคใจเย็นๆใจเย็นๆเท่แล้ว
ใส่รองเท้า
อ่าใส่แล้วด้วย
เดี๋ยวพี่ร้องเพลงสั้นๆให้ฟัง
ที่เห็นว่าเราอะไรนะ แต่งตัวขนาดนี้ต้องซ้อมร้องแล้ว And I and I and mouse <laughs> เก่งมากเก่งมาก หา เห็นแล้วลูก เอาละ เอ้ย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 คนนี้ทำคนนี้ทำ โอ้ยโอ้ยน้องพี พี่ทีหายไปไหนแล้วเนี่ย เอลิซ่าเอลิซ่า said look at baby Iwa Anya I can watch them all day. อ่า เออ โอ้ยโอ้ย
It's all mine.
อ่ะแยกย้ายดีกว่าเพราะว่า ปิดเลยอ่ะไม่มีใครเต้นแล้วไม่มีใครทำอะไรแล้วเหนื่อยด้วย เอออุตส่าห์ ปานุชอุตส่าห์ไปยกลำโพงลงมาจากข้างบน ไม่ร้องกันเลยอ่ะ
ยิ้มหวานให้พ่อทีนึงสิอัญญา
อัญญาอัญญาต้องพูด daddy อีกทีหนึ่งเขา
เอามาเราใส่หมวก
อัญญายิ้มหวานอัญญายิ้มหวาน
จะได้รู้ว่าหนูอ่ะ หนูว่าพูดได้
แต่พี่จะเอาลงกระบะลงยังไงเอามา
เดี๋ยวพ่อยกให้ลูก
อัญญายิ้มหวานเลย
จะไม่ใส่หมวกใส่หมวก
น้องพีครับทำไมหนูจะต้องโวยวายด้วยลูก
อย่าใส่หมวกใส่หมวก
พูดเพราะๆก่อน
พูดดีๆพูดดีๆหันมาคุยกับมามิ
พูดดีๆ
ใส่หมวก
พูดเพราะๆครับ
ใส่หมวกดึงได้ไปนะคะ ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก
คุณเก๋ส่งมาห้าสิบดวงนะครับ วันนี้มาทันไลฟ์ด้วยคุณสิริการบอก พิธีน่ารักที่สุดรักพิธีที่สุดแต่พิธีไม่มาอยู่ตรงนี้แล้ว
เพราะว่าเขาทำไมต้องห้ามวิดีโอกันลง
น้องพี่หนูจะโวยวายทำไมลูก ไม่ต้องโวยวายลูก
มีเด็กแอบเข้าไปในนั้น ไอ้วะ ไอ้วะเล่นอะไร
อ่ะหนูก็ยกอันนี้ไปก่อน
What is that โอ้ที่เปิดขวดนี่นะไม่ได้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  ปิดได้แค่ห้างตู้เย็น
ไม่เป็นไรก็ต่อใหม่ ไม่เป็นไร
ต่อใหม่ไงลูก
เนี่ยหนูดูสิ เบบีเขานั่งจ้องน้องพีอยู่เนี่ยฮะลูก
มาช่วยกันช่วยกัน
น้องพี
ต่อใหม่ได้ลูกมา
พรุ่งนี้พ่อพ่อมีงานไปที่ไหนคะอยากเจอเด็กๆ
ปวดฉี่
พรุ่งนี้เราจะไปที่บิ๊กซีเอ่อ
มามาช่วยกันช่วยกันนะ
บิ๊กซีอะไรนะบิ๊กซีรัชดา บิ๊กซีรัชดานะทุกคน พรุ่งนี้เจอกันได้ที่บิ๊กซีรัชดา
ทำใหม่ได้ทุกรอบเลยเราทำใหม่ได้เป็นร้อยร้อยรอบไปลูกยังไม่ได้พังลูก แค่ล้มเลย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่มาน้องพี่ทำอะไร
พรุ่งนี้ไปกี่โมงงานเขามีตั้งแต่เที่ยงเที่ยงอะเนอะ เที่ยงเที่ยงแต่ว่าเราไปบ่ายสี่บ่ายสามบ่ายสี่อะไรเงี้ยเจอกันได้
เขามี paper plane paper plane ใช่ไหม
เออ
paper plane ไปด้วย นะ
Paper Plan ป่ะ Paper Plan
paper อะไรอ่ะ
Paper Plane หรือ Paper Plan
ใช่สิ paper plane หรือ paper plane
Paper Plane แปลว่า Paper Plane คือเครื่องบินกระดาษ Paper Plan คือแผ่นแผ่นกระดาษ
เอาเป็นว่าอย่าโทษป้าเลยแล้วกันนะป้า
ป้าไม่ทัน
ป้าแก่แล้ว
ป้าไม่ทัน
น่าจะ Paper Plane Paper Plane
น่าจะ paper plane
อืม
อ่ะเอาใหม่แล้วโบช่วย ใจเย็นๆใจเย็นๆครับแล้วเวลาเหมือนเวลาน้องพี่ไปทำของคนอื่นเขาพังแล้วแหละ
เดี๋ยวขอไปเคลียร์กับลูกก่อนอ่ะ แนะนำว่าวันนี้ลองเข้าไปดูที่ Beam Oil Channel นะครับมีคลิปใหม่
แล้วอัน
ตอนนี้ติดเทรนด์อยู่ด้วย
เหรอลำดับที่เท่าไหร่
ตอนนี้ยี่สิบ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวนี้ยี่สิบก็ดีใจแล้วนะ
ถือว่า ยี่สิบก็ดีใจแล้วโอเค
สมัยก่อนเราต้องอันดับหนึ่ง
<laughs> ตอนนี้ติดยี่สิบแต่ว่าเดี๋ยวค่อยค่อยๆช่วยกันดูมันก็จะค่อยไต่ขึ้นไป อย่าลืมเข้าไปดู Beam Oil Channel นะครับคลิปใหม่ลงใน YouTube นะครับชื่อคลิปอะไรนะ
อันนี้ได้ป่ะ ใช่ไหม
ชื่อคลิปอะไรก็ไม่รู้ยาว
<laughs> เธอเป็นคนตั้งเองนะ ก็คือประมาณว่าแบบแยกลูกแยก ที พี ออกจากกัน
ๆ อี พี รอสองร้อยเก้า
อ่า อี พี สองร้อยเก้าลองเข้าไปหาดู
มีตรงกลางไหมน้องพี่
ไอวาบอก
อย่าลืมเข้าไปดูกันนะแล้วก็อย่าลืมดูคลิปสองทุ่มด้วยอ้อแล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหวตสติกเกอร์ ไลน์ ที พี ด้วยตอนนี้อันดับเราตกหรือยัง
น่าจะอยู่ที่เดิม
โอเค ทุกคนพ่อพูดโอเคแปลว่าพ่อจะไป คุณยงยีส่งดาวให้ห้าสิบดวงบอกเต้าอ้วนชุดแดงน่ารัก คุณระดารัตน์ส่งมาห้าสิบดวง
อ่ะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทำ Star Party ด้วยวันนี้ มีอะไรอยากจะพูดไหมแบบนี้ไม่มีนะ <laughs>
แต่อัญญาอัญญายิ้มหวาน
อัญญายิ้ม
ไอวา ไอวาขาไอวา ไอวาจ๊ะ ไอวาไอวาขา ไอวามา bye bye ก่อนเร็ว bye bye
ถูกไหมอ่ะ
bye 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 bye
bye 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 bye
bye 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 ไม่ได้ให้เต้น bye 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 ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน
ยิ้มหวานอ่ะ
เออ
<laughs> โอเคเลิกขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่งานนะ บิ๊กซีรัชดาทุกคน เจอกันได้บ่ายสี่ โอเค ไปก่อน บ๊ายบาย มาแล้วมา อ้าว มา
ใส่ไปไปไปใส่